จะใช่ที่ไหนล่ะมีแต่เขาปกป้องคนดีอันนี้มันทะลึ่งไปปกป้องคนผิด มันก็ไปไม่ได้ไปไม่รอดเนี่ย เออปกป้องคนผิด เอ่อพยายามจะดันพยายามจะผลักดัน ให้เขาเป็นคนผิดให้เขาเป็นคนถูก แล้วทำไมก่อนหน้าที่เขาจะทำทำไมไม่เตือนเขาล่ะ ว่าจะทำนะอันนี้มันผิดอันนู้นมันผิดนะอย่าทำไม่เคยพูดแต่เวลาเขาทำผิดแล้วก็จะช่วยกันบิดเบือนช่วยกันปกปิด เออ ไม่ให้ใครเขารู้ไม่ให้ใครเขาเห็นว่าเอ้ยนี่มันเป็นความผิดนะแต่เขาก็มองออกเขาไม่ได้โง่ ไม่ได้โง่นะ เออเขาก็ทำความผิดยังไงเขาก็เห็นกันอยู่เขาก็รู้อยู่ว่าเอ้ยอันนี้มันผิด แต่แต่ผิดเนี่ยมันเสี่ยงทั้งนั้นเลยเสี่ยง เสี่ยงเสียเงินเสี่ยงทุกอย่าง ที่ทำมานี่มีแต่เสียเงินเสียทองนะนะ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร เอาจริงๆนะ ทำไปเพื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าทำไปแล้วเสียเงินทั้งนั้นเสียเงินเสียทอง เออเสียเวลานะเวลาไม่มีทำอย่างอื่นเลยไม่ได้ทำอื่นเลยเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่สภ.บ้าง อ่าศาลไต้ฟงบ้าง วกวกไปวนมา เงินก็เสียนะไม่ใช่ไม่เสียได้ก็ไม่ได้คุ้มหรอก ได้มาก็เสียไป เออมันกลับตลปัดกลับไปกลับมากันอยู่ อ่าเดี๋ยวกลายเป็นจำเลยเดี๋ยวกลายเป็นโจทก์มั่งจำเลยมั่งโจทก์มั่งสลับกันไป เออแต่ สุดท้ายก็เสียอย่างเดียว อืม ใครที่มาทำเรื่องนี้ก็ได้กันอย่างเดียวได้อย่างเดียว ไม่มีคำว่าเสีย จะแพ้จะชนะก็ได้ตังค์อย่างเดียวอันนี้เรื่องจริง เห็นไหมใครได้ประโยชน์มากที่สุดอ่ะ มันชัดเจนมาก เอฟ ซี แล้วก็ทำให้พูดไปพูดมาก็จะทำให้ อ่าคนที่ตัวเองปกป้องเนี่ยจะพลอยโทษหนักกว่าเดิมอีก เอออันตรายนะครับในโซเชียลเนี่ยบอกตรงว่าอันตรายเขาเขาจับต้องจับจ้องกันอยู่นะ จับจ้องกันอยู่ว่าคุณจะพูดยังไงยังไงแบบไหนให้ อ่าให้เกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้นเขาดูอยู่อันไหนที่จะเล็ดลอดหลุดออกมาความจริงแบบไหนยังไงเนี่ยเขาก็ดูเป็น เออดูเป็น เพราะฉะนั้น อ่า เขาดูทุกที่แหละดูทุกคนนั่นแหละ คนอยู่ในนี้เขาดูหมดแล้วว่าระบบเขาดูหมดแล้ว คอยสอดส่องดูว่าเอ้ยผิดยังไงแบบไหนหรือเปล่าเออ เขาจะได้ดูเอามาเอามาเป็นข้อมูลไง ใช่ไหม ตอนนี้เขาดูออกหมดแหละว่าใครอยู่ข้างไหนยังไงเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ข้างพวกนี้เนี่ย มันจะพูดแถไป พูดน้าวโน้มไปแล้วก็จะมี เอฟ ซี บางคนเนี่ยไปคอยคอมเมนต์นะครับคอยด่าคอยว่าคอยตำหนิ เออ อ่าคอยตำหนิเขาคอยว่าเขา มันก็จะเห็นเนี่ยตัวตนของฝั่งนู้นว่าเป็นยังไงแบบไหนมันชัดเจนอยู่แล้ว เอฟ ซี คนดีเขาไม่มีทำแบบนี้หรอก อ่าทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองทั้งนั้นเลยล้วนๆเลยล่ะ เออ อ่าทำประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ นะจิตใจส่งมาให้สัก สองสามเปอร์เซ็นต์ นี่ <laughs> เออ นะบอกว่าถ้าเกิดรักจริงก็ส่งเงินมาสักแสนสองแสนสิถูกไหม เออถ้ารักจริงๆก็ต้องเป็นแบบนั้นถูกไหมไม่พูดมาก เออทำงานมากกว่า เออชัดเจนไหม อันนี้น่าจะชัดเจนแต่เขาไม่ทำแบบนั้น พูดพูดพูดแง่พูดให้ทัวร์ไปลงเฉยๆเนี่ย ปณิดานะครับสวัสดีปีใหม่ ขอบคุณมากครับเช่นกันนะครับผมนะครับ จากบ้านเชียงใหม่เจ้านะครับ ขอบคุณมากนะครับผมก็ทักทายกันไปเนาะ อืม ได้เห็นได้ดูกันทุกคนดูกัน หลายภูมิภาคพอสมควรนะเนี่ยนะครับอืม ก็ช่วงนี้ก็จะร้อนนะหลังสงกรานต์มาแล้วก็จะร้อนๆนะครับ เอ่อแต่ว่า สัปดาห์นี้ยังเป็นสงกรานต์อยู่นะสัปดาห์นี้ อ่า ยังเป็นสงกรานต์อยู่ แอบส่องไลฟ์เหรอแอบส่องไลฟ์อยู่แล้วเจ้าหน้าที่นะบอกตรงว่าระบบเขาแอบส่องส่องดูอยู่แล้ว ใครพูดใครยังไงยังไงเขาจะเก็บไว้เป็นข้อมูลอ่ะจริงเท็จแค่ไหนยังไงมันชัดเจนอยู่แล้ว เออถ้าไหนไม่ใช่เรื่องจริงเราเคยใส่ร้ายไหมถามหน่อยเออเราไม่ไปใส่ร้ายเขานะ เออถ้าเขาทำจริงก็ต้องยอมรับไหม ว่าทำจริง อ่า เขาไม่ยอมรับไงส่วนมากเขาจะไม่ยอมรับว่าทำจริงแต่เขาก็ทำไง เออเขาก็ทำ นี่แหละก็ ไป ไปเล่นสงกรานต์ก็ไปเล่นที่อื่นนะครับที่อื่นอ่า ใช่เป็นแสนก็หลายพันยูโร ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเออประมาณนั้นนะครับ นั่นแหละ เอฟ ซี ก็ว่ากันไปแหละ มันเด่นชัดอยู่แล้ว มันชัดเจนอยู่แล้ว เราก็จะให้เห็นกันนะครับ ว่าทำผิดมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นแหละตามผิดนะครับ อ่าถูกก็ว่ากันไปตามถูก ยังไงก็ มันก็เป็นชัดเจนอยู่แล้วล่ะ เอฟ ซี นะมันเด่นชัดอยู่แล้ว ว่ากันไม่ได้นะ อ่า แต่ที่แน่ๆไปเล่นนะครับ ก็ต้องแถสินะครับ คุณวิรุธถ้าไม่แถเนี่ย อ่าคือพูด ให้ตัวเอง ได้รับความชอบธรรมไง แต่พูดไปมันมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะว่า ก็คุณเป็นคนทำเองคุณจะทำจากผิดเนี่ย ผิดเยอะให้มันเหลือผิดน้อยๆเนี่ยนะ <laughs> มันใช่ไหมล่ะเทปสีเออมันไม่ใช่ไงนะ เออผิดเยอะก็ให้มันผิดน้อยๆอย่างเงี้ยเหรอโอ้ยตายแล้วนะครับเออใครก็ทำได้นะแบบเนี้ย ผิดเยอะแล้วมาผิดน้อย แล้วผิดน้อยล่ะก็ไม่ผิดเลยไง เออผิดน้อยๆเนี่ยโอ้ไม่ผิดเลย เออ แต่เสียเงินเนี่ยเยอะแน่บอกตรงๆเสียเงินเยอะเยอะแน่อืมก็จะดูว่า เคสนี้นะครับจะเป็นบรรทัดฐาน นะ โดยที่ไม่ต้อง โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยน กฎหมายได้หรือไม่ เขาจะมีความสามารถเปลี่ยน กฎหมายตรงนี้ได้หรือไม่ อ่าเราก็จะมาดูกันว่า คนที่ไม่ใช่ญาติ มาร่วมลงทุนนะครับกับเจ้าของเดิมได้หรือไม่ กฎหมายนี้ไม่ต้องขึ้นสภาเลย นะไม่ต้องขึ้นเลยเอาตรงนี้เป็นบรรทัดฐานเลยเอาตรงนี้เป็นสภาเลยว่าทำได้ อ่ะเห็นไหม เราก็จะมาดูกัน ว่ากฎหมายจะเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ ถ้าเปลี่ยนแปลงได้ประเทศไทย เตรียมได้รับได้เลยว่า อ่า เวลากลุ่มนายทุนลงมาเนี่ยเพื่อมาประกบ นะกับชาวบ้านแล้วก็ช่วยกันนะครับลงทุนให้ <laughs> เออ คนละครึ่งนะอ่า fifty fifty คนละครึ่ง อ่าแกทำไป เดี๋ยวฉันลงทุนให้ อ่าฉันทำด้วย เราจะเปลี่ยนใหม่ไหม เอ่อ ปลูกของปลูกของที่มันมีมูลค่าเลยนะ ถ้าทำมันก็บันเทิงนี่แล้วส่วนใหญ่นะ เอฟ ซี สุดท้ายน่ะ กลุ่มนายทุนมันก็ยึดกลืนไปหมดแหละชาวบ้านเขาจะมีอะไรล่ะถูกไหมเขาไม่มีอะไรเลย มีแต่ที่ที่เขาได้มาแบบ ทางการก็ให้มาแค่นั้นเอง เออ นะ ทางการเขาให้มาแค่นั้นแหละแล้วก็เอาไปทำประโยชน์ เอ่อกลุ่มนายทุนก็มีทุนนี่เขาก็ลงทุนให้ลงทุนสิ เออถ้าทำอย่างนี้ได้นะประเทศไทยไม่เหลือซากละตามหลักก็ไม่เหลือซากอยู่แล้วเนี่ยนะ ตอนนี้ก็จะไม่เหลือซากหนักกว่าเดิม เออ ถ้าเปลี่ยนกฎกติกาได้เนี่ยเขาก็ระบุชัดเจนว่าให้เฉพาะญาติพี่น้องไม่เกี่ยวกับคนอื่น ถึงจะร่วมก็ไม่เกี่ยวหรอไม่ได้ อืมไม่มีมีกฎหมายข้อไหนให้ร่วมได้อะ มีระบุเอาไว้ไหม เดี๋ยวคอยดูดีกว่า เอฟ ซี นะครับคอยดูดีกว่าว่าสุดท้ายเนี่ย เอ่อเขาจะให้ร่วมได้ไหมถ้าร่วมมันจะเป็นกฎกติกาใหม่เลยนะ เออเป็นกฎกติกาใหม่เลยว่า ร่วมได้ แล้วคนอื่นเขาก็จะร่วมได้เขาจะดึง เอฟ ซี เข้ามาร่วม เอ่อมาร่วม ทุกคนก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ่ามีที่สักห้าสิบไร่เอามาร่วมคนละยี่สิบห้าไร่ไป เออเห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนั้นคือคำอ้างใครจะพูดยังไงก็พูดได้แต่ความเป็นจริงมันมันไม่ตรรกะมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ใช่ครับเดี๋ยวก็ดูสินะครับดูสิว่าจะเปลี่ยนกติกาเปลี่ยน กฎหมายตรงนี้ได้แค่ไหนยังไงเราก็จะดูครับว่าเขาจะมีเก่ง รู้ระดับสวไหมสสไหม <coughs> ที่จะมาเปลี่ยนระบบนี้ได้ แอดว่ายากนะ เอาจริงๆยาก บอกได้เลยว่ายากมาก มันแก้ไขก็ไม่ได้นะครับเปลี่ยนแปลงก็คงยากนะครับ อ่า อ่ะก็เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับผม สวัสดีครับคุณแม่น้องแอดเพนนะครับสวัสดีครับผม <coughs> ก็ สงกรานต์นะครับแต่บางที่เขายังเล่นอยู่นะ อย่างพัทยาเอยอย่าง พระประแดงก็ยังรอเล่นอยู่นะครับก็ยังมีเล่นกันอยู่น่าทั้งสัปดาห์ทั้งสัปดาห์แหละนะครับ เอฟ ซี เออยาวๆไปนะครับ สัปดาห์หนึ่งแน่ๆนะครับช่วงนี้เนาะอ่า สวัสดีปีใหม่ครับผมนะครับ คุณสุธิดานะครับ เล่นวันที่ยี่สิบใช่ไหมอ๋อคือน่าจะเป็นช่วง อ่าหลังสงกรานต์ตรงนี้ไปแล้วเนาะ พระประแดงนะครับ อาจจะเป็นแถวแถว เอ่อ พัทยาอะไรอย่างเงี้ย สระแก้วเล่นยาวใช่ไหมโอ้โหนี่ครับ สุจิตาสระแก้วเล่นยาวเลยเหรอ ก็มันร้อนเนาะก็เล่นไปได้แหละนะครับเออ หลักฐานมีอยู่เต็มๆนะครับหลักฐานก็มีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ หลักฐานนี่แน่นแล้วพอเพียงแล้วตอนนี้อืมพอแล้ว เออก็ว่ากันไป ได้จะคุ้มเสียหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ <coughs> เออ ได้จะคุ้มเสียหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยดูกันต่อไป ในนิทานเรื่องนี้นะครับ มันเป็นนิทานนะบางคนก็ฟังไม่ได้เลยนะ <laughs> ที่นี่เขาเล่านิทานกันเก่งนะ เอฟ ซี ใครฟังแล้วเนี่ยเขาจะดิ้นสุดขีดเลยเพราะอะไรเขาฟังไม่ไหวไงมันอิน เออฟังไปแล้วก็อินไปด้วยอินกับนิทานเนี่ย ก็จะทนไม่ไหวก็จะโมโหกันด่าทอกันโอ้โหนะนิทานมันกินกินใจมาก เล่าไปแล้วก็กินใจสุดขีด <coughs> เขาก็จะโมโหนะครับ ใหม่ ศูนย์สามนะครับสวัสดีครับผม เขาก็จะเล่าไปอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆไม่ว่านิทานแบบไหนยังไง เดี๋ยวค่อยดูก็แล้วกัน เอฟ ซี เออ จะมีหลัง สงกรานต์นี่แหละ หลังสงกรานต์นี่ หลังสงกรานต์นี่แหละจะมีอะไร ดีๆขึ้นอีกเยอะ อ่า <coughs> มีอะไรให้ดู ช่ำๆนะครับ เอฟ ซี เอาว่ากันอย่างนั้นเลย นี่แหละชัดเจนนะครับ ทำงานก่อนขอบคุณมากนะครับคน สุธิดานะครับ สุธิดาเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับ เอฟ ซี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงร้อนนะวันนี้อากาศเปรี้ยงๆเลยนะครับร้อนๆเลย เออเมื่อวานก็เล่นน้ำมันก็ไม่ร้อนหรอกแต่วันนี้ร้อน มีอาการบอกว่าร้อนนะครับร้อนแดดไม่ใช่อะไร ร้อนแดดร้อนแดด ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อ่า ที่จะร้อนนะ <coughs> ก็ตามนั้นนะครับ เอฟ ซี